กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นส่วนราชการรูปแบบเฉพาะขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี มีบทบาทในการอำนวยการ ประสาน และบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนการรักษาความสงบภายในประเทศ และการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง ไปสู่การปฏิบัติให้มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ และแผนระดับที่ 2 ผลการดำเนินงานของกอ.ร.มน.ในรอบปี 2565 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของยุทธศาสตร์ชาติระยะที่ 1 ได้ใช้กลไกของคณะกรรมการขับเคลื่อนหน่วยงานเจ้าภาพแผนระดับที่ 3 สรุปที่สำคัญดังนี้ การเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ โดยขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศาสตร์พระราชา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร อบรมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกับปราชญ์เพื่อความมั่นคง และศูนย์เรียนรู้ เพื่อให้มีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยแนวพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โครงการปราชญ์ร่วมใจสรรสร้างไทยเป็นหนึ่ง โดยพัฒนาเครือข่ายปราชญ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ไปสู่ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ โครงการชุมชนสัมพันธ์ ผลสัมฤทธิ์ที่สำคัญได้แก่ ประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรม มีความรู้ ความเข้าใจ และเกิดความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของสถาบันหลักของชาติ และมีทัศนคติที่ดี การบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติด ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด โดยจัดตั้งศูนย์อำนวยการในพื้นที่ชายแดนภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยสามารถอายัดทรัพย์สินผู้ที่เกี่ยวข้องได้ถึง 11,000 ล้านบาทเศษ และจัดชุดปฏิบัติงานแก้ไขปัญหายาเสพติด ดังนี้ ชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชน ชุดวิทยากรกระบวนการสร้างเครือข่ายผู้นำชุมชนเข้มแข็ง และชุดวิทยากรกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านเป้าหมาย โดยจัดตั้งหมู่บ้านแกนหลัก 1,240 หมู่บ้านที่สามารถพึ่งพาตนเอง
การบริหารจัดการผู้หลบหนีเข้าเมือง ได้บูรณาการส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ขยายผลจับกุมขบวนการผู้นำพาจำนวน 2,626 คน และผู้ลักลอบเข้าเมืองจำนวน 120,000 คนเศษ กำกับและติดตามผลการดำเนินคดี ปกป้องและคุ้มครองกลุ่มเป้าหมายจากขบวนการค้ามนุษย์ ให้เข้าถึงสิทธิของความเป็นมนุษย์ และสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังชุมชน ทำให้ยกระดับสถานการณ์เป็นระดับ Tier 2 การป้องกันและแก้ไขปัญหาการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติ โดยจัดตั้งเครือข่ายประชาชนใน 17 จังหวัด เพื่อสนับสนุนเจ้าหน้าที่ในการแจ้งเตือน เฝ้าระวัง และได้เข้าร่วมปฏิบัติในกองอำนวยการตอบโต้สถานการณ์การก่อการร้าย รองรับการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก 2022 การแก้ไขปัญหาการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งมีการเปลี่ยนรูปแบบช่องทางผ่านสื่อสังคมออนไลน์มากขึ้น ผลจากการจับกุมของทุกภาคส่วนราชการที่คดีถึงที่สุดแล้ว มีมูลค่าถึง 173 ล้านบาท ทำให้สำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐอเมริกา ประกาศให้ไทยยังคงสถานะจับตามอง
การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งในมิติด้านความมั่นคงและการพัฒนา มีประชาชนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมกับภาครัฐในการแก้ไขปัญหาเพิ่มขึ้นร้อยละ 16.7 มีชุมชนระดับตำบลที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมเพิ่มขึ้นร้อยละ 15 และการเติบโตทางเศรษฐกิจ รายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.29 การพิทักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้บูรณาการส่วนราชการในการป้องกันและปราบปรามการบุกรุกที่ดินของรัฐ การทำลายป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติ โดยนำเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายได้ 3,469 คดี ผู้ต้องหา 1,307 คน และตรวจยึดพื้นที่ป่าไม้ถูกบุกรุกจำนวน 22,000 ไร่เศษ และร่วมกับกรมควบคุมมลพิษและกรมโรงงานอุตสาหกรรม แก้ไขปัญหาการลักลอบทิ้งของเสีย สารเคมี และวัตถุอันตราย
การเสริมสร้างความมั่นคงด้านอาหาร ได้ดำเนินโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ร่วมกับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ ได้เก็บสำรองเมล็ดพันธุ์ที่ดีไว้ใช้ยามวิกฤต ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ประสานงานและเสริมการปฏิบัติหน่วยงานภาครัฐที่รับผิดชอบ ตั้งแต่ยามปกติ และร่วมจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดเมื่อเกิดภัยพิบัติ การพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคงและช่วยเหลือประชาชน โดยขับเคลื่อนงานมวลชน สร้างความตระหนักรู้ ความมีส่วนร่วมของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม
การแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืน โดยร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ใช้องค์ความรู้จากงานวิจัยและนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ในการเพิ่มรายได้ความเป็นอยู่ และการพัฒนาศักยภาพชุมชน ทั้งนี้จากการขับเคลื่อนแผนตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ในระยะที่ 1 มีผลสัมฤทธิ์จากการจัดทำแผนรองรับภัยคุกคามจำนวน 3,712 ตำบล คิดเป็นร้อยละ 51.16 การแก้ไขปัญหาอื่น ๆ ที่สำคัญ อาทิ ตามแนวชายแดน ชายฝั่งทะเล หรือปัญหาความมั่นคงเฉพาะกรณี โดยบูรณาการปฏิบัติร่วมกับกองกำลังป้องกันชายแดน และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล นอกจากนี้ กอรมน.ยังรับผิดชอบการบูรณาการข้อมูลด้านความมั่นคง ให้บริการระบบบริหารจัดการเหตุความมั่นคง สายด่วน 1374 เพื่อเป็นช่องทางให้ประชาชนแจ้งปัญหาความเดือดร้อน ซึ่งนำไปสู่ผลสัมฤทธิ์ถึงร้อยละ 6.13 การเสริมสร้างความมั่นคงของชาติจากภัยทุจริต ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยใช้กลไกของกอรมนจังหวัด ร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ เขตพื้นที่ 1 ถึง 9 การพัฒนากลไกการบริหารจัดการความมั่นคงเพื่อความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ และให้มีความพร้อมในระยะที่ 2 ได้แก่ การเพิ่มบทบาทของข้าราชการพลเรือนประจำกอรมน ให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญ และมีแผนขออัตรากำลังแทนจากส่วนราชการด้านความมั่นคงมาปฏิบัติงาน
การยกระดับการให้บริการระบบงานโครงสร้างพื้นฐานอาทิ ระบบเครือข่ายภายใน iSOC One Network ระบบ Cloud Computing และการพัฒนาระบบโปรแกรมประยุกต์ต่างๆ ซึ่งได้รับรางวัลพัฒนาการดีเด่น DG Award 2022 จากนายกรัฐมนตรี การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งได้ผลคะแนนร้อยละ 94.75 อยู่ในระดับดีมาก
มุ่งมั่นบูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำความมั่นคง ดำรงความสามัคคี